สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายภัทรพลกองชัยเลขที่หนึ่งครับ
ดิฉันนางสาววริษากรทองเลขที่สิบแปดค่ะ
ดิฉันนางสาวชาวมนกลสายเลขที่ สามสิบ ค่ะ
ดิฉันนางสาวปณิดาแดงแก้วเลขที่สิบสี่ค่ะ
ดิฉันนางสาวปวรัตน์ อินวลเลขที่สิบสามค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอ The Wonderful World of โรค
โรคเอสแอลอี
โรคเอสแอล อีนะครับ สิ่งที่เราจะ present วันนี้ครับ มีสาเหตุอาการแล้วก็วิธีการรักษาครับ ไปที่สาเหตุนะครับ โรค เอส แอล อี ส่วนใหญ่เกิดจากการผสมผสานของปัจจัยด้านพันธุกรรม แล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ผู้ที่มีพันธุกรรมเอื้อต่อการเกิดโรค เอส แอล อี นะครับ จะเกิดอาการได้เมื่อสัมผัสหรือว่าถูกกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เกิดโรค เอส แอล อี นะครับ
ค่ะ ในกรณีส่วนใหญ่นะคะ ยังไม่ทราบสาเหตุค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เป็นตัวกระตุ้นในการเกิดโรค เอส แอล อี นะคะ คือแสงแดด การติดเชื้อและยาบางชนิดค่ะ
อาการของโรคนี้นะคะจะแสดงความผิดปกติในร่างกายในหนึ่งอวัยวะหรือหลายอวัยวะที่พบได้บ่อยก็คือ ปวดข้อ เป็นไข้ตั้งแต่ไข้ต่ำๆจนถึงไข้สูง อ่อนเพลีย แล้วก็เบื่ออาหารค่ะ
เกิดผื่นผิวหนังตามใบหน้า แขนขา บริเวณที่อยู่นอกเสื้อผ้า ผมร่วง มีมีภาวะเลือดจาง เม็ดเลือดขาวต่ำ เกล็ดเลือดต่ำ ถ้าหากโรครุนแรงอาจเลือดเม็ดเลือดแดงอาจแตก ปอดอักเสบ ไตอักเสบ
ค่ะ ส่วนวิธีการรักษานะคะ ในตอนนี้นะคะยังไม่มีวิธีการรักษาที่แน่ชัดนะคะ แต่สามารถควบคุมอาการให้สงบลงได้นะคะ โดยการรักษาตามอาการควบคู่กับการดูแลตนเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ และทานยาบางชนิด เช่น ยาสเตียรอยด์ ยาต้านมาลาเรีย ยากดภูมิคุ้มกัน และยาต้านอักเสบค่ะ ค่ะ การรักษานะคะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคและอวัยวะที่ได้รับผลกระทบค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ